สวัสดีครับ มา ปะกันแล้วเนาะ วันนี้มีเมนูทำละ วันนี้เสนอเมนูผัดเผ็ดปลาดุกครับ เนาะ ง่ายๆ ซื้อปลาดุกกาดอันโลนึง วันนี้จะผัดเผ็ดเหมาะๆ สักกำเนาะ กินกับข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหุงข้าวสวยครับผม ไปครับ ไปดูวัตถุดิบของเราก่อน มา นี่เป็นปลาดุกของเราเนาะ ได้กิโลนึงครับ ล้างละ ล้างน้ำเกลือเรียบร้อย พริกแกงเผ็ดครับเนาะ นี่เป็นพริกชี้ฟ้าเนาะ กระชาย มะเขือครับ มะแขว้ง หรือว่ามะเขือพวงเนาะ นี่ตบท้ายด้วยใบกะเพราหอมๆ ครับผม มาครับ ผัดเหมาะๆ สักกำวันนี้ ไปครับ ไปดูวิธีทำกันเลย เปิดแก๊สของเราก่อนเนาะ มะขามใส่ลงไปครับ หยอดน้ำมันลงไป พริกแกงใส่ครับผม เอาตามความพอใจเนาะ ใส่กะปิลงไปหน่อย มา ผัดพริกแกงให้มันหอมก่อน เดี๋ยวมันไหม้ หยอดน้ำลงไปหน่อย มา ต่อไปเอาปลาของเราลงเลยครับผม ผัดปลามันเข้ากัน นี่ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง แล้วก็คนคลุกเคล้ามันเข้ากันครับผม ต่อไปก็เติมน้ำลงไปครับ บ่ต้องใส่นัก หื้อมันท่วมป๋าก็พอ มา ปิดฝาไว้ก่อน มาครับ เปิดผ่อหม้อแกงก่อนเนาะ โอ้ เดือดแล้ว หม้อแกงเดือดแล้ว เอาบะเขือใส่ลงไปครับ กระชายใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเนาะ นี่ บะแขว้งครับ หรือว่าบะเขือพวงใส่ลงไปเลย มา แล้วมาคนกันต่อ นี่ ต่อไปก็รอบะเขือสุกครับผม มารอบะเขือสุกกันก่อนเนาะ ปิดฝากันครับ มาอัปเดตหม้อแกงเนาะครับ บะเขือถ้าจะสุกแล้วครับผม ผัดเผ็ดปลาดุกเนาะ ปลาก็ถ้าจะสุกแล้วครับ มาปรุงรสกันเลย ชูรสครับ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไป รสดีครับผม โรยน้ำตาลลงไปหน่อยเนาะ มา คนรอบ ฉากนี้บ่ต้องคนนักเนอะ เดี๋ยวฝามันจะแหลวครับ มา แล้วก็ชิม อื้อหือ รสชาติเข้มข้น ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย ใส่น้ำตาลลงไปหน่อย พอครับ มา ขั้นตอนสุดท้ายตามด้วยใบกะเพราเนาะ ดับกลิ่นครับผม ใช้โหระพาก็ได้เด้อ โหระพาก็ได้ ใบกะเพราก็ได้ สุกแล้วครับ เรียบร้อย ผัดเผ็ดปลาดุก นี่ ยากซะที่ไหน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเนาะ คลิปนี้ขอบคุณครับ